สบายดีเพื่อนๆทุกคนหรือว่า FC ทุกคนทุกทานที่ว่ากํลังติตาม YouTube PC Trader อ่าเมื่อนี้ขอยบ่ได้มาเทรดเนาะแต่ว่าสิมาบอกเรื่องผู้ถึกโกงเงินจากการเติมเกมซึ่งว่าเฮาได้เรียนเฟซไปเห็นแล้วกะ็เห็นคนคนนึงที่เป็นเพื่อนในเฟซของเฮาและะ้วก็โพสต์ลงมาว่าสิไปຕ่อหรือส ແລະເຮົາກໍໄດ້ເບິ່ງຂໍ້ມູນນຳລາວເນາະໄດ້ເຂอ,อข้อໍ້ມູນເບິ່ງການຖືກກອງມີຕາຍເຮົາເຮົາມາບິນໍາກັນວ່າເປັນແນວໃແນนี้ນน,นີ້ທວ່າລາ້ຊຕໍກ f o r d ເการລະກ f a ຜຊິ່ງວ່າຜູ້ກອງນີ້ກໍເປື f a c e อ o ອງຂ້ອຍແຂບິງລາດລົບ p ແລ້ວຂ້ອโ,โฟฟทรລາ แต่ลราก็บ,บอกเฟซคอยน์ประมาณนี้มาเบ่งเฟซผู้ที่ถึกโกงตัวนี้คนติดตามกับมีอยู่ประมาณ5,000กว่าคนเนาะสำหรับผู้นี้แต่ผู้ที่โกงบหมนนี่นะผู้ที่โกงแมนนี้อเล็กอาร์จิเหนตัวนี้แต่ก่อนจะมีโปรไฟล์ึ้นคือที่เห็นมากีตัวนี้แมนที่ราบอกคอยิม ตัวไปเราว่าว <c oughs> ันนี้เขามาเบิงคอมมอนที่ว่าเขาเซตกันนะทุกคนเออ okay. นาะเคนี่ทีว่าเราโอนเงินไปนี่หนึ่งมงสีนาทีสี่ิบองวิวอลเ์ิรนกัรเติมเพชรนี่แมนสามพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ดบวหน่าเพแล้วฟังนั้นว่าผ่านพานมิ้ววา่าถ,ถามนี่ไอดีเราว่า ต่อมาบัี้โอเคฟังนี้ว่าฟังนันว่าฟ้าวแห่งบอกันหน่อยนึงประมาณสี่โมงบันนี้นะมันดุนโผล่ก็เลยถามอ่างไดใดยัง่งฮลัลโหลจะได้วันี่แล้วเขาบอกตออแรงให้วอฮันประมาณเจ็ดแปดโมงเอ็ดดาต่อมาแมนมีวอลเลดเด ฝังนั้นว่าแพงตอนแรงคนนั้นมันถือแอดดาบอร่อยกำไรฝังนี้ต่อว่าแต่ลูกค้าเฝ้าได้ละยังเงียบอยู่เนาะย,ยังเงียบอยู่จนมาหอดแปดโมงบ้านี้แปดโมงจังไดแนวได้อะน,นะคนด้นแล้วบอได้ละโอนคืนกาได้หมายกมว่ามันด้นลวเนาะแล้วผู้ที่ว่า โอนเงินไปว่าเติมเพ็นหาอยากให้โอนเงินคืนแต่กเงียไปแปดมงสิบนาทีมันด้นแล้วแป๊บกำลังแรกอันนี้คือภูทีโก้งหันอกเนาะแล้วแปดโมงสามสิบเก้าโดยด้วนแน่ก็ดีลูกค้าทาดน้นเห็ดนาศเสาฝังนันวาเคตอนนี้วาครับงับน,น,น,นะนะ ทาเขาโอนแป๊บหน้าบันนี้ว่าเจ้าวันนี้อันนี้คือเฟสผู้ทีโกงเนาะตอนที่ประธานลบนับผู้ไฟสำหรับขอมูลกับประมาณนั้นให้ทุกคนพิจารณา,าเบิงสวยกันแล้กก็เป็นหูเป็นตาสวยกันสำหรับผู้ทีหมักโกงคนอื่นอคอยอยากสีนะนำั้งสี่ ที่ว่าเติมเกมหรือว่าซื้อเกมขายเกมมีกลาง <c oughs> แนะนำให้ตรวจเบรงเครดิตความนนาสือถือของมป่อยวางใจแล้วถาวาสิออนเงินก็ต้องแบบมีบัญชีธนาคารบนแนะนำให้โอนผ่านเบอร์ที่ว่าตั๋งบีเซวันถ้าอ้วนก็ต้องมีตัวตนแลากาักะเครดิตเขาที่มีควบม,มนาสือถือหลายประมาณนี้อยากแนะนำแจังสิ และคอยมีห่านเติมเกมที่ว่าเป็นโมงข่อยเพราะว่าเราหับเติมเกมก็คือผู้นี้เลยสุดใจดอนโคงผู้นี้คือโมองข่อยเองผู้ใดที่ว่าอยากเติมเกมผ่านไอดีรือวผ่านจิมโอกสลองถักไปถามเบิงผู้นี้คอยหับประกันให้เลยเพราะว่าเราเป็นโมงข่อยสำหรับคลิปนี้ก็บบ่มีอย่างไรทุกคนก็นอยากมาเตือนมาบอก สาวเกมทุกคนสาวฟีไฟ i าวอาวิสหรือว่ามอบายยังต่างๆให้ระวังเรื่องการซื้อขายเกมฟีไฟยังหรือว่าเกม,เมอื่นๆก่อนที่จะโอนเงินอย่างต่างๆต้องตรวจสอบให้แน่ใจถ้ามิดนี่ถือว่าถ้าโอนเงินให้เขาถือว่ามันน้อยเนาะบางที่เขาอาซีปกงถือว่าขัางต่อไปนี่เขาเห็นเงินหลยขวาดบล็อกเขาคือจังหวัดตัวนี้ เราได้ทำเ่าว,ว่าเติมจากเทือสองเถือแล้วหรอวะแต่ว่าสองเทือนั้นก้อนหนาเ,เงื่ินน้อยมันก็เลยบอกร้งอันนี้ประมาณสี่แสนนี่แหละมันโดนไปสี่แสนห้าสิบสองมันก็เลยมิดเหนียบไปกะคนกะมันบทสมควรเนาะคือว่ามันบทสมควนประไดเพราะว่า,วาเรื่องเงินปัจจุบันคือยุคโควิดเนี่ยหาเงินกย็ยากกะนาเห็นใจเนาะ พราะว่าคอยก็เคยถึกโกงคือกันแต่บอมเนเรื่องเกมดอกเรื่องการสื่อโทรศัพท์สำหรับผู้ที่โกงเนาะบมมีความคิดบมมีจิตสำนึกที่ว่าอยากหาเงินแบบสุจิิตบสีซะตีนมือก็มีครบทุกอย่างแต่ว่าหาเงินแบบโดยวิธีการโกงจากคนอื่นเห็นในผู้อื่นเดือนห่อน เพือดาพวกขยะสังคมพวกบดีเป็นจะได้กับให้พิจารณาเวียงเนาทุกคนเนาะสำหรับที่นี่กับทจบเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้